โอ้ย
โอ้ย
ทุกคนคงงงใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงโดนรถชน ก็เพราะว่าไอ้มาเฟียสองคนนี้มันมาเยือนลาซิตี้ซึ่งอ้างตัวเองว่าเป็นนักฆ่าชื่อโลนและซ่า
เฮ้ยนี่คือพื้นที่บูชายันเว้ย
พี่
ใช่เลยครับ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
การเป็นมาเฟียนะเว้ยเราต้องห้ามกลัวโอ้โหมันยังถอยไปอีกวะนะไอ้เหี้ย
น่าจะไกลไม่พอ
โอ้โห
ไอ้เบิร์นยางด้วย
การเป็นนักฆ่าต้องใจนิ่งเว้ย
ๆอะไรวะ
อันนี้
โอ้โหไปซ้ำเลย
อันนี้ข้อ4นี่ชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
วิชาบวงสรวงไร้ซึ่งความเมตตาต่อพรรคพวกตัวเอง
ก็คืออีกอย่างนึงก็เรียกตรงศัพท์เลยตรงศัพท์จากพจนานุกรมเลยเรียนเต็มระบบนัดจบโอซีใช่ไหมครับ
เอาละต่อไปข้อที่ 5 อันนี้เป็นเคล็ดลับขั้นสุดยอด ซึ่งวิชานี้เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวนะ ที่คนบนโลกใบนี้จะรับรู้ แม้แต่ MG และทอยก็ยังไม่รู้มาก่อน
เราก็ต้องเรียนรู้ไปด้วย
ไงครับนะ
ทอย
ผมพร้อมเรียนรู้ครับ
โอเค พร้อมฟังยัง
ครับ
อ่ะพี่แจ็คครับพี่แจ็คแป๊บนึงพี่ต้องหาแว่นมาใส่ก่อนเพราะว่ามันเจิดจรัสออร่าซะเหลือเกินพี่
ได้เลย
ได้พี่
แว่นไม่มีว่ะเอาเถอะนะช่างมาเถอะ
ไม่เป็นไร
วิชานั้นก็คือ
คือ
วิชานั้นก็คือ
เงียบฟังไว้
คือ
วิชานั้นก็คือ
ครับอาจารย์
เหลืออีก3 นาที
คืออะไรอาจารย์
นั่นแหละคือคำตอบ
อุ้ย
คือความสงบนิ่งในจิตใจ
นะ
ครับ
ถ้าพวกเองเข้าถึงแก่น
บอกนะ
อัตนิยมนะพวกเองจะรู้เองว่าข้อที่5นั้นคืออะไร
อย่าบอกนะว่าเสียงตะกี้พี่ตดอ่ะพี่แจ็ค
จะเฮียละอันนั้นแหละคือข้อที่5สักวันพวกเองจะรู้กันเองหลังจากที่พวกเองนั้นเริ่มก้าวข้ามขีดจำกัดแล้วนะพวกนายจะรู้เองนะว่าสิ่งนั้นคืออะไร สิ่งที่อาจารย์ได้บอกไว้
อีก2 นาทีครับอีก2 นาที
งงจริงครับพี่แจ็คเพราะว่าตอนแรกก็นึกว่าเสียงตด
เอาล่ะนี่คือวิชาทั้ง5ข้อที่ทาง <coughs> The Ripper จากสำนักที่สืบทอดมานับหมื่นปี ได้สอนแก่โลนซ่า ซึ่งหวังว่าพวกนายจะได้ความรู้อะไรจากสิ่งที่ได้ร่ำเรียนไปแล้ว
ก็คือ
พวกนายได้วิชาไปแล้วอะ
ฆ่าคนครับผมจะฆ่าคน
ได้เลยนะพวกนายจัดการได้เลย MG ทอย
ครับ
จัดการฝากด้วย
เอางี้เดี๋ยวเราต้องหารถสี่ไป เรานักฆ่านี่มันจำเป็นต้องหนีไหมครับผมถามก่อน
ไม่จำเป็นครับ
โอเคถ้าเกิดใจพวกคุณมาแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะจัดให้
ใช่ครับ ไม่ผมยัดเงินตำรวจครับแล้วให้ตำรวจมาส่งที่นี่ครับ
อ๋อ
สมแล้วที่เป็นนักฆ่า
มีเงินเยอะขนาดนี้ต้องติดคุกด้วยเหรอ
โดนยึดไปหมดแล้วครับ
โดนยึดหมดแล้วครับ ผมอยู่ที่นู่นไม่ได้เลยครับ ไปไหนมาไหนโดนกระทืบตลอดเลย
อ๋อเป็นนักฆ่าก็อย่างนี้ครับทำตัวลำบาก
แค่2คนครับ
วิธีนักฆ่า
ตอนผมมาแรกๆครับแก๊งเนี่ยครับแก๊งสีแดงเนี่ยเขาแทงผม
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่เขาแทงผม แทงเพื่อน
อย่างนี้ก็มีประ
เอางี้ครับ เดี๋ยวผม ให้คุณทั้งสองคน ลงไปแทงไอ้หัวสีชมพูนั่น
คนเดียวเหรอครับ
เอ้ยแป๊บนึงครับรอฟังแผนก่อนมีแผน
ได้ครับ
ครับผม พี่ MG พี่
ก็คือทั้งสองคนเนี่ยต้องหลอกล่อศัตรูให้แบบไปห่างไกลจากตรงนั้นก่อนเพราะว่าตรงนั้นมันพวกมันเยอะเห็นไหม
อ๋อเห็นครับ
คุณจะใช้วิธีอะไรก็ได้ครับล่อให้ไปจากตรงนั้นนะครับ
อ๋อได้ครับ
แล้วก็ไปที่รับไว้หลังตึกนะครับเดี๋ยวผมดูต้นทางให้
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวรถผมจะจอดอยู่อีกฝั่งนะครับของตรงนู้นเดี๋ยว
หลังตึกตรงไหนครับ
ไปดูทางก่อนเดี๋ยวพาไปดูทางภารกิจครั้งนี้มีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับพวกคุณต้องทำให้สำเร็จนะครับ
ผมเชื่อว่าผมสามารถทำได้ครับ พี่ MG พี่
ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลงตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวผมมาลองนี้ถ้าเกิดสถานการณ์มันยังไงเราอย่าทำให้ตัวมีพิรุธนะครับอย่าทำ
สร้างสัมพันธ์ทางไมตรีก่อนจะขยุ่มเหยื่อ
ได้ครับ
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงต้องไปเตรียมกับเขาก่อนหรือเปล่า
อยาก
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
อยากไหมอยากไหม
ไม่ต้อง
โอเคครับ
โอเคครับลองดู
ไม่ได้ด้วย
เฮ้ยมันมีแววเฮ้ยไปดูต้นทางกันเลยว่ะเฮ้ยไอ้สองคนนี้มันชักจะ
มันมืออาชีพหรือเปล่าเนี่ยมันมีดูต้นทางกันด้วย
มันโคตรสับปะสังเลยว่ะ
นี่มีล่อมาอีกด้วยดูดิ
เออมันแบบรับตาคนจัดอะซากงเดจัดอะ
นี่ไงตรงนี้แหละไม่มีใครเห็นแล้ว
ซิงมองดอยแน่นอนตอนเนี้ยจังหวะนี้ซิงมองดอยชัวร์
ไฟมันได้เท่าไหร่
คาเนซูท่านไงผมว่าแล้วมันต้องคาเนซู
ร้อยครับพี่เรียบร้อยครับภารกิจนี้ง่ายมาก
ไปกันเลยเราไปกันเลยเราไปกันเลย
แล้วเราเอาศพเข้ามาด้วยเหรอพี่
เอ้ามัน
หยิบมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็นั่นแหละครับสัญชาตญาณนักฆ่ามันต้องอย่างนี้แหละต้องเอาศพไปทิ้งก่อน ถูกต้อง ผมว่าทั้งสองคนนี่ทำดีมากเลยนะตอนนี้ทำดีมากเลยนะ
ให้เกียรติศพด้วยเหรอเนี่ยต้องเอาไปฝังด้วย
ในนิตยสารนักฆ่าที่ฆ่าเราต้องฝังครับต้องให้เกียรติเขา
อ๋อ ดีดีดี
ภารกิจแรกของสองนักฆ่านี่นะครับทุกคนก็สำเร็จลุล่วงไปนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราต้องไปดูภารกิจที่2นะครับว่าสองคนนี้จะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับทุกคนก็ไปดูกัน
สรุปทิ้งไหมทิ้งหรือจะฝัง
เอาไว้ตรงนี้แหละไว้ตรงนี้แหละ
ขอคิดก่อนแล้วกัน
อุ้ย
เอาเฮ้ย
โอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จอดครับจอดก่อนครับจอดก่อนครับจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน
ไม่ได้นะครับเนี่ยแบบนี้ไม่ได้แล้ว
จอดก่อนครับลงมาก่อนลงมาก่อน
ลงมาเคลียร์หน่อยครับ
ได้ได้ได้ ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร เอ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร เฮ้ยมีการเรียกเพื่อนเว้ยอย่าตุกติกนะเว้ยอย่าตุกติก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 นะเว้ย ตุกติกนะเว้ยเฮ้ย มึงเจอนักฆ่าอยู่นะเว้ย
สู้
เฮ้ยเฮ้ยวิชาที่เรียนมาเฮ้ย โอ้โหคนนี้บอกเลย เฮ้ยเขาเดินสองอยากเห็นเขาแบบ สองคนว่ะหุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ครับพี่เรียบร้อยครับ
เข้าหลังอย่าห้าวนะครับขับรถดูทางด้วย
เอาเรื่อง
เรียบร้อยสมแล้วว่าได้เป็นศิษย์น้องเราอะ
ผมนะครับพี่ ที่เมืองเก่าผมอยู่ไม่ได้จริงพี่เขาแบบไม่ได้มาทีคนสองคนอ่ะ
คือมาเป็นร้อยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าวันนี้อาจจะเป็นวันแรกครับผม หลังจากเนี้ย พวกคุณต้องระวังตัวมากกว่านี้ยิ่งขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดมันฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะ มันน่าจะงงครับว่าแผลเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยอาจจะระวังตัวมากขึ้นที่นี่
พี่จะพาผมไปส่งสอนอปะเนี่ย
<laughs> ไม่ผมอยากให้มาทักทายครับคุณตำรวจไว้ เพื่อแทงผู้หญิงได้ไหม
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ให้แทงทางไหนครับ
แทงทางมีดไง เองถามอะไรแปลกๆกันนี่เองถามอะไรแปลกๆกันนี่
อ๋อโอเคครับพี่
ยังไม่ถึงวิชาตอก
ยังไม่ถึงขนาดนั้น
วิชานั้นยัง
เอางี้รอบนี้ก็หลอกรอบเหมือนเฮ้ยเจอคู่อริว่ะ
เอาเลยไหมพี่ผมจัดการให้ได้นะ
ยัง ต้องรอก่อนไหม
ท้องฟ้าที่มีดาวยังมีขาวค้างคาวที่คอยบิน หัวใจของผมอยู่ที่คุณรอยยิ้มของคุณช่างละมุนผมนี่ชอบจริง
ๆว่าแต่ตรงนี้ใครไม่มีใครไม่อาบน้ำด้วยครับกลิ่นปลาร้าเปรี้ยวหมดเลย
คนข้างๆหรือเปล่าพี่
ๆข้างขวาผมครับ หมวกแดง
ใครหมวกแดงอ่ะ
ล้นใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น อย่าเพิ่งออกอาการ เอางี้ ล้น
ครับพี่
ครับพี่
เองจะแทงด้วยอะไรก็แล้วแต่เลยคนนี้
แทงได้ใช่ไหม
ไม่ต้องใช้มีดก็ได้
ฮะ
ได้เลยพี่
อีอาอีอาอีอา
ซาใจเย็นใจเย็นค่อยๆขั้นตอนที่หนึ่งก่อนอย่าลัดขั้นตอน
อ๋อได้ครับพี่
เห็นไหม
ผู้หญิงอ่ะพี่
ต้องผู้หญิงไหม เองต้องล่อผู้หญิง แล้วเองก็ต้องล่อมาฆ่าได้ทำให้เขาเชื่อใจก่อนอันดับแรก
อ๋อได้เลยพี่
ผู้หญิงมีค่าได้ไหม
แบบว่าทำให้เขาหลงรักแล้วก็ ไปแทงเขาฆ่าเขาเลยหักหลังอ่ะ
ทำไมก็ได้ให้แบบความหล่อเองสองคนกระชากใจเขาหน่อยไหมดึงใจเขามาหน่อยไหม
ได้ครับ
ได้เลย
เลขอะไรนะครับเลขอะไรนะ
54ครับ
ตามผมมาครับ
เรียบร้อยครับท่านพี่
มันเรียนรู้ไวจัดเลยว่ะทอย
หลอกให้เชื่อใจแล้วแทงข้างหลัง
ใช่ครับ
ไม่พี่อยากรู้เองเอาอะไรแทง
ปีโป้ครับปีโป้กัมมี่
ปีโป้กัมมี่ Holy shit มันใช่อันเดียวกับที่ทอยแทงไหม
ไม่ผม จะว่าไงดี
ของพี่ทอยน่าจะ small ปีโป้กัมมี่ครับ
น่าจะไส้เดือนครับ
โอ้
ไม่น่าใช่
แล้วเราเอาศพเขาไปไว้ไหนครับพี่
ตรงนี้เลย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  หุ้ยเฮ้ยรถเป็นไรวะเนี่ย
อุ้ย
ชิบหายละ
เขาควักด้วยเขาควักด้วยพี่เขาผลักควักด้วย
ด่วนเลยออกไปด่วนเลยรีบเลยรีบเลย
เพื่อนขึ้นมา
รีบตำรวจ
ขึ้นมา
มันจำหน้าตัวเองได้แล้วเนี่ย
ต้องฆ่าปิดปากครับพี่
ฆ่าปิดปากนะเองไหวนะเองไหวนะ
แจ้งตำรวจว่าวะ
อุ้ยมันไม่มีหลักฐานพี่มันไม่มีหลักฐานจริง
เออว่ะแต่อีกคนนึงมันไม่ได้สลบนะ
เออ มันนอนอยู่นะเมื่อกี้
มันฆ่าปิดปากได้นะ
ใครปากปะ
ปากจริงพี่
โอเค
เข้าไปแล้วอ่ะพี่
ไปไหนแล้วอ่ะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ขวาขวาขวา
ไปลงมือ ไปขึ้นมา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 ต้องตามล่าเว้ยเราต้องตามล่าเว้ย ไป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 
ไปไปไป
ไปไปไป จากการปิดปากอย่าให้ไปบอกตำรวจอย่าให้สองคนนี้ไปบอกตำรวจได้ล้นซ่าไว้น้อง อุ้ยไอ้เหี้ยไปแล้วหนึ่ง ถอย
ชิบหายแล้ว
ไปช่วยแล้วป่ะ ถอยลง
ชิบหายแล้ว
ไปถอยไปเอามันมา ไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน
ชิบหายแล้ว
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ ชุบซาอยู่ชุบซาอยู่เฮ้ยเอ้า ชิบหายอะไรเหี้ย เฮ้ยอย่าหนีด้วยพวกมึงอย่าหนีด้วยไปก่อนไปก่อนไปขัดก่อนเดี๋ยวชุบเอง ไปขัดมันไปขัดมัน
เฮ้ยเอาเพื่อนผมมาถ้าไม่อยากตายดีนะ
ต้องฆ่าปิดปากน้องต้องฆ่าปิดปากน้องไม่งั้นเรื่องถึงตำรวจแน่
ก็ไม่ได้อะไม่ได้อยู่ใน เออเอาไปอยู่อ่ะ ก็
เฮ้ยเหี้ยโอ้โห ล้นพี่ช่วยน้องแล้วล้น เหี้ยเกือบไปแล้วดีนะตำรวจมันออกเวรอยู่
เกือบไปแล้ว
เองประมาทไงเองประมาท
มันบังตาพี่มันบังตา
ผมนะ ขึ้นรถมาก่อนขึ้นรถมาก่อน
โย่
เออดีละ
ได้ยินแล้วครับ
เอา
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับคุณผู้หญิง
ได้ยินครับพูดว่าอะไรอ่ะ
ให้บอกเพื่อนคุณไปครับว่าเรื่องทั้งหมดเป็นการโกหกครับแล้วพวกผมไม่ได้ทำร้ายพวกคุณด้วย
เราไม่มีเบอร์เพื่อนเขาเป็นใครอ่ะ
เอา
เอ้าไม่ใช่เพื่อนกันเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
ว่ามันเหลี่ยมเขาโกหกครับ
แล้วมาด้วยกัน
เขาโกหก
เด็ดขาดมาก ซ่า เอางี้เรารอให้เองสองคนไป
ใครเนี่ยมาโคเหรอ
ไปทำภารกิจ ลองดู เดี๋ยวพี่สองคนน่าจะมีอะไรโทรมาเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเหรอพี่
อ่ะเลขหนึ่งเลย
ได้ครับพี่
มีโทรศัพท์ไหม
ไม่มีครับ
ชิบหายละทามีเครื่องไหม
มีเครื่องหนึ่งเอาไปแบ่งกันใช้ได้ไหมล่ะเครื่องเดียวอ่ะ
เครื่องเดียว
ผมมีอยู่แล้วครับผมมีแล้ว
เอาให้ซ่า
ผมไปซื้อได้นะพี่ไปซื้อได้นะ
ไม่เป็นไรพี่มีอยู่
เอาไปเลย
สองเครื่อง
เดี๋ยวว่าจะไปนี่ละ
ขอบคุณมากครับพี่
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า346ครับ
ดีสาม อันนี้เป็นน้องนักฆ่าหมดเลยนะในแก๊งถ้าเกิดเจอที่ไหนสามารถถามได้เลย
นี่
ได้ยินไหมรถ
ครับพี่ขอบคุณครับมี
ชี้มั่ว
หมายภารกิจก่อนไปไหมพี่
ภารกิจก็คือ ฟังพี่นะ
ครับพี่
ไปฆ่าลุงตู่
ยังอื่นก่อนได้ไหมพี่
อย่างอื่นใช่ไหมอันนี้ใหญ่ไปใช่ไหม
นี่ใหญ่ไปพี่
เองไปฆ่าแก๊ง สีแดง
ดับเบิลให้ในแลนด์
สีแดง
ที่เป็นสีแดง
ให้ฆ่ากี่คนพี่
5 หัว
5 หัวได้ครับสบายมาก
แล้วถ่ายรูปลงทวิตให้พี่
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จภารกิจ
ทำยังไงก็ได้ให้มันร้องขอชีวิต แล้วเอง เอามือถือขึ้นมาแล้วถ่ายมาให้พี่ดู พี่จะรู้ว่ามันร้องขอชีวิตจริงหรือเปล่าแล้วภารกิจก็จะผ่าน
โอเคครับพี่ได้ครับ
ภารกิจนี้เป้าหมายนะ
ยืมไหมพี่
เฉพาะสีแดงนะ
ได้ครับชื่อแก๊งอะไรอ่ะพี่
สีแดงสีแดงสีแดง
EXODUS โอเคครับ
EXD มีรถไหม
พี่งั้นผมไปเริ่มภารกิจแล้วนะ
ถ้าเกิด
พี่มีรถให้ยืมไหมพี่
เอาคันนี้ไปไล่คันสีส้มเนี่ยบอกว่าขโมยมานะโอเคไหม
โอเค
พยายามบอกว่าขโมยมาเลยขโมยมา
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
โอเคหวังว่าพวกเองจะทำภารกิจสำเร็จนะไหมแล้วโทรมาเบอร์หนึ่ง
ระวังเขาขโมยคืน แล้วเราเอาไงต่อดีวะ
ส่วนคนนี้เป็นลูกศิษย์พี่แจ็คสองคนคนใหม่ที่เดินทางมาจากต่างประเทศสาม
เอารถลงมารับหน่อย
เขาอาจจะได้มาอยู่กับเราเห็นไหมพี่แจ็คบอก
ตอนนี้ขอ โล้นกับซ่า
เขาชื่ออะไรวะพี่
โล้นกับซ่าได้ยินไหม
เขาชื่อโล้นกับซ่า ใครโทรมาวะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับผม EP นี้นะครับ EP หน้านะครับผมใครอยากดูก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ให้พี่ MG หน่อยนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้า bye bye see you again นักฆ่าจะทำภารกิจสำเร็จไหมต้องติดตามกันเด้อบ๊ายบาย